เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาเจออีกครั้งนึงนะ Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีความนันนะครับผมวันนี้มาพูดถึงเรื่อง กล่องสุ่มนรกกันนะครับผม <laughs> มีทั้งมุมดีและไม่ดีนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมแน่นอนที่สุดกล่องสุ่มนรกอันนี้นะครับผมมาจากตัว IGO ของมันนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะ League of Kingdom นะครับผมซึ่งเกม League of Kingdom เนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็น top เรียกว่า top อยู่ใน top 10 นะครับของโลกใบนี้นะยังอยู่นะครับผมยังไม่ได้เป็นเกมที่ห่างหายไปจากโลกนะครับผมคุณจะซื้อได้นะครับ unit sale นะครับผมตอนหนึ่ง ticket นะอยู่ที่100 โลก้านะครับผม100 โลก้าเท่าไหร่วะตอนนี้แป๊บนึงนะขออนุญาตไปดูกันแป๊บ100 โลก้าเท่ากับ แป๊บนึงนะ ราคาช่วงนี้ก็จะขึ้นนะครับผมขึ้นเพราะอะไรครับเพราะไอ้ข่าวนี่แหละครับผมเขาจะมีการบีบตัวของราคาพอสมควรนะฮะ เท่ากับเท่าไหร่85 ดอลลาร์นะครับผมโดยประมาณนะครับถ้าคุณอยากจะเข้าไปซื้อนะก็ราวๆ3,000 นิดๆนะฮะผมบวกลบนะครับผมถามว่าคุ้มค่าไหมที่จะเข้าไปซื้อต้องบอกว่าตลาดรองรับแน่นอนนะฮะเรื่องนี้ 2,000 NFT นั้นขายได้แน่ๆนะใช้คำนี้นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจตรงส่วนนี้แน่นอนนะครับถามว่าคุ้มค่ากับราคาที่จะซื้อไหมผมมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมในอีก1วัน15ชั่วโมงจากถึงนี้นะครับผมคุณสามารถที่จะไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมแล้วก็แน่นอนใช้น่าจะใช้โลก้าในการ sale นะครับแต่คิดว่าน่าจะใช้ BNB ในการเปิดนะครับผมแต่อันนี้ยังไม่ได้ชัวร์นะฮะเดี๋ยวขอต้องดู coming soon ก่อนว่าวันอีก1วันกับอีก15ชั่วโมงที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผม League of Legends นั้นเป็นเกมหนึ่งที่มีคนเล่นนะครับผมติด top ของโลกนะแล้วก็มีกิลด์นะครับผมที่พยายามผลักดัน League of Kingdom นะครับผมโดยที่มันทำให้ตัวเกมนั้นยังมีสภาวะที่เรียกว่าไม่เน่านะครับผมหรือเละเทะเหมือนเกมอื่นๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับผมในการหาลำไพ่พิเศษนะครับผมในช่วงเวลานี้นะครับผมสำหรับใครสนใจก็เตรียมพร้อมนะครับผมอีก1วันกับอีก55ชั่วโมงนะเดี๋ยวถึงเวลาจริงแล้วผมจะมาบอกเล่าให้ฟังนะครับผม อันต่อมานะครับผม Wonderful Day Mystery Box นะครับผมเอาจริงตัวนี้เนี่ยราคาแม่งแพงชิบหายเลยนะผมแพงจนแบบว่าตะบี้ตะบันแพงนะ699นะครับผมแพงขนาดนี้มีอะไรดีนะครับผมซึ่งผมคงไม่ไล่ดูแล้วนะ มี Zenetic Super Tiger นะครับผม Share one token reward นะครับผมTrade NFT Market นะครับผม Earn one token reward นะครับผมแล้วก็ Join DAO Community นะครับผม Claim Community Airdrop นะครับผมแล้วก็ Join Wonderful Day Economics Model นะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมผมมองว่า เฉยๆว่ะ <laughs> ผมใช้คำนี้นะว่าเฉยๆมากนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะรู้สึก reward ที่ นะเขาบอกว่า collect five different tiger นะครับ share 20M 1 reward นะครับผม ถามว่าเยอะไหม เดี๋ยวลองดูแป๊บนะฮะผมเข้าใจว่า one token มันยังไม่ออกมาเปล่าวะ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าไม่ จะดู เนื่องจากว่ามันไม่ได้บอกอะไรผมมากกว่านั้นนะครับผมก็เลยหาไม่เจอนะฮะบางอย่างหาไม่เจอก็ต้องบอกครับว่าผมหาไม่เจอนะครับผมไปพูดได้ยังไงว่าหาเจอฟ้าถ้าหาไม่เจอครับบอกเขาแจก นะครับผม เดี๋ยวนะขออนุญาตอ๋ออันนี้เหรอโอเคเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง mt1.net Radio Gaga Mobox เกี่ยวอะไรด้วยวะ Hot NFT Well Ticket Punch Patch Wonderful เอาง่ายๆคือขายเอาโล่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าไอ้699เนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง แต่โอ้ ถ้าได้มาก็โบนัสก็โหดใช้ได้อยู่นะ เห็นแบบนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยโหดเหมือนกันนะเว้ยนะครับผมซึ่งมันเป็นมิ้นนะครับ Synthetic นะครับผมแล้วก็ลอตเตอรี่นะครับผมคือรูปแบบ ดูง่ายมากนะครับผมแต่มีการมี partner NFT Binance Gate.io นะครับผม Garer นะครับผม Coins 98นะครับผม ก็ค่อนข้างที่โอเคนะในระดับที่ว่าถ้าคุณอยากจะเสี่ยงนะครับผม ลองดูได้ฮะไม่ได้ว่ากันอยู่แล้วแต่ราคาแพงไปครับ699 BUSD ก็เท่ากับ เกือบแสนเหรอวะ นะผมไม่แน่ใจครับราคาขอดูแป๊บ จริงๆแปลงเป็นบาทนะ 24,000 24,000ประมาณ 25,000นะครับผม ต้องได้5ตัวนะถึงมีโอกาสได้ลุ้นรับ ขอไปน้ำลายติดคอ ลุ้นรับนะครับผม ซึ่งถามว่าคุณอาจจะเปิดนะครับผมกล่องนะฮะได้ตัวนี้ซ้ำตัวนี้ซ้ำตัวนี้ซ้ำเนี่ย4ตัวนี้ได้ซ้ำแน่ไอ้2ตัวที่เหลือเนี่ยคุณมีโอกาสได้ไหมล่ะมันไม่มีโอกาสได้คุณคิดลองดู6อันน่ะกับ14อันนั่นหมายความว่าอะไรอ่ะคนที่จะได้จริงๆมีแค่6คนเท่านั้นนะครับผมที่มีโอกาสจะได้เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิมันบอก5ใช่ไหม5ก็มีโอกาสได้แค่20คนเท่านั้นนะครับผมที่มีโอกาสได้รับนะซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ลุ้นรับมากขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกให้ฟังก่อนนะครับผมมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับกับกล่องสุ่มของวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูได้ตามวันเวลาที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็ราคานั้นอยู่ที่ตัวคุณเองพร้อมจะเสี่ยงมาหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมพูดตรงนะบางอย่างที่ ไม่ค่อย work ผมก็บอกนะไม่ค่อย work นะครับผมแล้วก็ ไม่ได้อยากจะให้คุณต้องมาเสียตังค์นะครับผมเพื่อที่จะฟุ่มเฟือยโดยที่ใช่เหตุนะครับผมอันนี้ก็มาบอกเล่าสู่กันฟังนะว่าไหนที่ดูคุ้มค่านะครับผมที่ขายได้แน่ๆนะครับตัวนี้ขายได้แน่ๆนะครับผมกับตัวไหนที่แม่งไม่น่าจะคุ้มค่ากับชีวิตของคุณนะครับผมก็จะบอกอย่างชัดเจนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ